ตอนนี้ขอเสียงปรบมือต้อนรับครับพี่สมชายกลิ่นคำหอมสวัสดีครับนี่อันนี้คือแฟนคลับของรายการ
อ่าสวัสดีครับ
ดูทุกกี่โมงพี่
ดูทุกสองทุ่ม
ดูทุกสองทุ่มพี่เขาจะดูแบบนี้ รู้จักรายการเกษตรเขียวขจีได้ไงพี่
ก็เปิดทีวีดูไปเรื่อยๆ
อ่า
พอไปปุ๊บจะมีช่องเกษตรเราก็หยุดดู
ครับ
แล้วก็ดูเคสนู้นเคสนี้แต่ก็ปล่อยผ่านไปแต่
อืม อืม
เราสนใจตรงนี้ที่ว่ามันเขียวขจีเนี่ย
อืม
ตัวเดียวมันจบ
อืม
อยู่ในตัวเดียวเลยเราก็สนใจตรงนี้มันไม่ยุ่งยาก
อืม อืม
อย่างตัวอื่นมันไม่ต้องมีตัวนั้นผสมตัวนี้ตัวนี้ผสมตัวนั้น
เออ
มันค่อนข้างข้างยากนิดหนึ่ง
ครับ ก็เลยตัดสินใจว่าดูไปดูมาแล้ว
ก็เลยตัดสินใจ
อันนี้น่าจะเข้าท่านะ
อืมมัน
เออ
เราก็ไอ้ทุนก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็เลยว่า
เออ
อ่ะลองลองดิลองลองสักชุดหนึ่งก็
ราคาไม่สูง
อืม
ลองมาชุดหนึ่ง
ลองมาชุดหนึ่งก็ลองเม็ดฟู่นะเม็ดฟู่
สั่งมาเลยโอ้ สั่งเม็ดฟู่นี่แสดงว่าดูรายการมาสักพักหนึ่งแล้ว
เออเม็ดฟู่ อ่าคือ
ที่นี่แมลงมีอะไรยังไงไหมครับพี่
หน้าเนี้ยแมลงจะเยอะ
อืม
เพลี้ยจะเยอะ
ครับ
มาพอมาฉีดตัวนี้แต่ดูปัญหาทุกอย่างจบ
แต่หาอย่างจบเลย
จบ
<laughs> นี่หลายคนบอกว่า เอ้ย แหม มีเพี้ยมีแมลงเข้ามา มันจะจบจริงหรือเปล่าพี่สมชาย
อ่า ใช่
จริงหรือเปล่ายังไงอะ
ใช่ เพราะว่าเนี่ยเราดูว่าเราก็พอใจอะเพราะว่าเนี่ยฉีดไปแค่สองเที่ยว
อืม ครับ
ปกติบางคนอะฉีดถึงสี่ถึงห้าแล้ว
ถึงจะหาย
อ่า
ใช้ฉีดเนี่ยตอนข้าวกี่วันแล้วฉีดเลย
อ๋อช่วงหว่านปุ๋ยครั้งแรก
หว่านปุ๋ยครั้งแรกพี่เริ่มฉีดตั้งแต่แรกเลย
อ่า
อ่า แล้วมันมีผลยังไงบ้างในการหว่านปุ๋ยครั้งแรก
มันก็สักอาทิตย์นึงสักอาทิตย์นึงมันก็เริ่มเขียว
อะไรที่พอเราจะเห็นว่ามีเปลี่ยนแปลง อืม
เริ่มเขียว
ครับ เริ่มเขียว เรื่องของดินเป็นยังไงบ้างแต่ก่อนดินตรงบริเวณที่นี้
ดิน ดิน แข็งมาก
แข็งมาก
เรียกว่าเดินไปไม่ไม่มีรอยเท้าเลย
พี่ให้เขากินกาแฟทุกคืนหรือเปล่า
<laughs>
<laughs> เขาเลยแข็งขนาดนี้เดินไปก็คือ
อืม ก็คือว่า
เจ็บเท้าอย่างเงี้ยหรอ
พอ อ่า เจ็บเท้า
ครับ
พอนั่นมัน แต่สังเกตดูฉีดเขียวขจีไปเนี่ย ดินเราเดินเนี่ยนิ่ม เดินไปตรงไหนก็นิ่ม
อ๋อแล้วมันออกรวงเยอะไหมแต่ก่อนใช้เขียวขจีอ่ะ
เนี่ย ก่อนก่อนใช้ใช่ไหม
อือฮึ
ก่อนใช้เมื่อก่อนมันรวงมันก็ไม่ไม่เท่าไหร่
อืม นิดๆหน่อยๆ
อ่า
มาบ้างไม่มาบ้าง
มันบางทีมันบางทีมันออกไม่ก็ไม่ค่อยสุดรวงแต่แต่นี้เรารู้สึกมันออกสุดรวงดี
ไม่สุดรวงคือแบบว่าแค่นี้เหรอพี่
มันอ่ามันพอดีไอ้ปลายรวงนี่มันจะเป็นฝอยๆเป็นนั่น
อื
แต่ณเวลานี้มันออกสุดรวงออก
มได้ไม่เต็ม อืม
เต็มรวงเนี่ย
ได้ไม่เต็มเลยก็คือต้นข้าวก็ไม่ค่อยเจริญเติบโต
อ่ามันออก
ดินก็ไม่ค่อยดี ออกรวงก็ออกรวงไม่เต็ม เม็ดข้าวเต็มไหมแต่ก่อน
อ่า มันก็เต็มบ้างไม่เต็มบ้าง
อ๋อ
แล้วแต่
ได้ ได้แบบเท่าที่ไม่ควรเท่าไหร่
อ่า
ก็คือได้น้อยบ้าง
บางทีเราก็ต้องไป ไปร้านยาไปหาฮอร์โมนหาอาหารเสริม
เออ
อะไรมาฉีดเขาก็จัดมาให้แล้วบางทีก็ฉีดได้ผลมั่งไม่ได้ผลมั่งมันอ่า
แล้วตอนนั้นพี่ฉีดไปเยอะไหม เห็นบอกเจ็ดสิบห้าไร่หมดไปกี่บาท
มัน หมดไป หมดไปเกือบแสนอะ
โอ้โห
ทั้งปุ๋ยทั้งยาหมดเกือบแสน
เกือบแสน
ก็ถึงได้มามาเจอช่องนี้บอกเออ
อ่า
มันก็ดี
เออ
ถ้าใช้แล้ว โรคแมลงไม่กวน
ครับ
ดินก็ดี
อ่า
ต้นข้าวก็โต
ครับ
ต้นข้าวแข็งแรงโตด้วยอะไรด้วยอย่างเงี้ย
อืม ใบตั้งยอดอ่ะคุณผู้ชม
อ่า มันก็มันก็น่าน่าจะเป็นทางเลือกที่ดี
ที่ดีให้กับเกษตรกร
เราจะได้ได้ได้เพื่อจะลดต้นทุนด้วย แล้วก็มันจะได้เพิ่มผลผลิตครับ
อืม วันนี้ถ้าเกษตรกรกำลังชมอยู่พี่สมชายครับฝากอะไรถึงเกษตรกรได้เลยครับ
ก็บอกว่า ให้ลองใช้ดู เพราะว่า มันก็ไม่แพง เพราะว่า
ครับ
มันมันดีจริงๆ ข้าวมันก็โตใบก็ตั้งดินก็ดี
ครับ อืม
ดินก็ดีขึ้น
ครับ เพราะฉะนั้น
อยากให้เกษตรกร ลืมตาอ้าปากได้
เออวันนี้ถ้ามีสิบคะแนนให้เขียวขจีเม็ดฟู่กี่คะแนนเอ่ย
อืมครับ ก็ให้เต็มสิบไปกับ
ปรบมือหน่อยปรบมือหน่อย
อ่าครับ